สวัสดีครับพี่น้องมาพอกันอีกแล้วครับมื้อนี้กับผมเอส ภูจองนะครับ ทางช่องเอส ภูจอง Channel นะครับ แล้วก็ทางเพจร้องเพลงให้ต้นไม้ฟังนะครับ ครับ หลังจากเฮ็ดเวียกมายามเช้าก็ มากินขนมจีนครับพี่น้องแซ่บๆนะครับเนาะ บ่หลายครับหิวแล้ว <laughs> ยาขนมจีนมันก็ ป้าเฮ็ดมาให้ครับโอ้คักขนาด หลายเติบพี่น้องซื้อขนมจีนมาโลนึงเช้า บ่ค่อยถนัดปานใดเด้อป้า จำกล่องหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ไป เอาอีตูครับ ตูจากสวนเจ้าของเลย ไอ้ฟัก กาดขาวนะครับเนาะ มากินผู้เดียวครับมื้อนี้ แม่เพิ่นกินข้าวแล้วแต่เช้า มื้อเช้าเฮ็ดหม่องอยู่ปูครับพี่น้องเฮ็ดเวียกวันหยุด อันนี้ผมกำลังเฮ็ดบ่อปูนาครับ ลองเลี้ยงมึงสิเป็นจังไดบุเนี่ย ผักหูเสือครับ โอ้เขาว่าขนาดแล้ว อันใส่เป็นอันนี้เนาะ พริกหน่อย โอ้ย แห้งครับเนาะ เผ็ดเด้อบัด ได้เรื่องนะครับ พริกหน่อยเดียว บ่าววัยรุ่นทั้งหลายเนาะ ข่านอ่อนแซ่บเหมือนเนาะ หลายสุกจิน เขาท่าแห้งสุกจินได้หลายเนาะ ยอดครับ มีแต่ลูกชิ้นอย่างเดียวเลย <laughs> มีที่นี่ที่เดียว เอาคือเอาออกแค่ก่อนจังหน่อยเนาะ <laughs> ใส่ไปเรื่องนึงว่านั้น เกือบตาย <laughs> โอ้เป็นแห่งดีพี่น้อง โอ้ยฮ้อนก็ฮ้อนมาเนี่ย ฝนมาตกมาเนี่ยครับ 2-3 มื้อได้แล้วครับ เฮ้ยฮ้อนนะ ซุปเปอร์จักว่า ครับน้อง มะเขือ ใส่เป็นหน่วยเลยครับ ขอบครับ เริ่มเบิดรุ่นแล้วมะเขืออยู่ในสวนผม เริ่มห่างแล้ว กำลังดอกครับ ปลูกไว้ผสมกับสวนอ้อยครับมะเขือ ปลูกผสมผสานกันไปเลย โอ้แซ่บดีพี่น้องมื้อนี้ อิ่มแล้วครับ มื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะครับพี่น้องเนาะสวัสดีครับ